หะโตสัมมา
ครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
วันนี้ผมได้พาน้องกุมารนะครับมาทำพิธีกับพระอาจารย์นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็น น้องเพชรน้ำหนึ่งนะครับน้องเพชรน้ำหนึ่ง
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา
ที่เป็นองค์เล็กแบบนี้ก็จะเป็น
ธัมมังสาธุตังคัจฉามิติยัมปิ
30 เซนติเมตรนะฮะ30 เซนติเมตรนะฮะจะ
พุทธังสามิติยัมปิ
มีร่างแบบนี้นะฮะแล้วก็ถือถุงทองนะครับกวักมือนะครับ
ธัมมังสาธุตัง ตติยัมปิ ธัมมังสามิ
นะขยับ ช่างภาพขยับมาหน่อยครับ
สาธุ
แล้วก็จะมีผิวสี
จตุพุทธปาทิปัญจ
ผิวสีแบบนี้นะครับ
ปาทิปาทิ
ผิวสีแบบนี้
ชายันโตเตวิสัพพสุโตสุ
สวยมากกวักมือถือถุงทองถุงเงินถุงทองนะครับ
นะโมตัสสะ
เรียกก็คือ
โต
มือขวาเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์นะครับ
สัม
แล้วก็ ถุงที่ถืออยู่ก็เป็นทรัพย์ที่มีอยู่นะฮะ
โต
ก็ทำให้
โต
กุมารดูเป็น
ได้พุท
ผู้ที่
ธา
เรียกเงินเรียกทองมาเก็บไว้กับตัวนะครับ ถ้าใครเลี้ยงนะครับนี่ก็จะเป็น
ทามิตติยัมปิพุท
นี่ แบบ
มิ
เท้าสะเอวนะครับ
จั
อันนี้ก็จะเป็น 30 เซนติเมตรเหมือนกันครับเป็นแต่ไซส์ 30 เซนติเมตรครับจะมี
ภู
องค์ใหญ่องค์เดียวนะครับนี่
พุทธัง
75 เซนติเมตรนะครับ เป็นองค์ดำ องค์ใหญ่นี้มีคนจองแล้วนะครับ มีเจ้าของไปแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วกำลังจะทำพิธีการเจิมนะครับเรียกว่าเปิดพระเนตรนั่นเองนะครับ เปิดพระเนตรแล้วก็จะมีการสวดอีกทีหนึ่งนะครับ สวยมากครับ แล้วก็ จะมีร่างแบบนี้นะครับ ที่ถือดาบอย่างนี้นะครับ ถือดาบแบบนี้เห็นไหม เป็นร่างที่ค่อนข้าง การต่อสู้นะครับ การต่อสู้ก็คือฝ่าชนะอุปสรรค อุปสรรคทุกอย่างนะครับ คือการต่อสู้ที่ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรนะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจที่แข็งแกร่งแข็งกล้าด้วยมีสตาวุธนะฮะมือขวาของเขาเนี่ยฮะ น้องกุมารแบบนี้ก็จะ มี3องค์ครับ มี3องค์ล่างนี้ นะฮะ มีแบบใส่สังวาลแล้วก็ใส่ชุดสีแดงกับสีชมพูนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ ก็ กุมารที่เอามาปลูกวันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับ มีจำกัดนะครับนะแล้วก็มีแบบนี้นี่ หายากมาก เพราะว่า
อะระหะโต
พอมีปุ๊บก็จะมีคนจองเลยเป็นองค์ใหญ่นะฮะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
องค์ใหญ่ ครับ ก็เดี๋ยวกราบอนุโมทนาสาธุนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะ
คนที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับ
โต
สาธุสาธุ